สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมโทสเป็นหอคอยนะคะไม่ใช่ธรรมวันนี้ไม่ได้มาเล่นธรรมดาวันนี้เราจะช่วยเหลือคนที่โดนแกล้ง ด้วยมือตบยักษ์ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามือตบยักษ์ช่วยอะไรได้บ้างช่วยได้เหรอ มันช่วยได้ค่ะ แค่เราแบบไปยืนบนนั้นแล้วก็ตบแล้วให้เขาไปฝั่งโน้นคือเมื่อวานเราเล่นแบบจะๆเลยแบบสนุกมากเลยเป็นหน้าที่ที่แบบโอ้ my god มากดไลค์ให้เขาหน่อย มานะคะนี่เข้ามาเลย โอเคแล้วเราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะคะ แป๊บนึงนะ คนนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง <gasps> ลืมเปิดคีย์บอร์ดก็ว่าอยู่ทำไมกดไม่ได้ เอ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงทุกคนขอตัดไปก่อน โอเคนะคะทุกคนคีย์บอร์ดแล้วก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เดินได้แล้วมา เราก็จะมานี่คือเราจะโชว์มือตบยักษ์ของเราก่อน ต้องไปโชว์ที่อื่นก่อนนะคะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวคนอื่นรู้ ตรงนี้ไม่มีคนเลย ตบ โอ้ จะมาเล่นหรือจะมานี่กันแน่เนี่ย โอ้โชว์ตรงนี้ก็ได้วะ เนี่ยค่ะทุกคน มือตบยักษ์ของเรานั่นเอง คือตบแรงมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่า ซึ่งมีคนดังที่เราชอบดูหนึ่งคนนะคะ อันนี่ชื่อเขาเรียกยากไปหน่อยนะคะอ่านออกแต่ชื่อเรียกยากไปหน่อย แปะ แปลกๆนะ ไปละ จ้องดูคนดังแต่ละคนดู คือตอนแรกใช่ไหมคือเราวูคอปตรงเนี้ย แล้วมันก็ได้เว้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เราได้ โอ๊ะ ไม่ได้ละ มันชอบหล่นอะ วู้เยี่ยมผ่านละ ไหนว่าจะช่วยเหลือคนนะ คือเราจะอยู่ตรงเนี้ยอ่ะแล้วเราจะตกด้วย เดี๋ยวเราจะหาตัวทดลองก่อน นี่คือตัวทดลอง ไม่ยอมมาเหรอ โอ้ย กลัวละดี มาเดี๋ยวฉันทดลองตัวเองอ้าว ไม่ไปกันหมดเลยวะ เผลอตบผ้าไปนิดเดียว มันต้องมีคนสำรองเย้ เอ้านี่ ตัวแล้วตบพลาด sorry ค่ะ sorry ค่ะพี่ดู sorry นะโอ้ยอย่าบังดิตรงนี้ อย่าบังตรงนี้อย่างนี้นี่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 กระโดดอยู่เนี่ย จะเอากันไหมคะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊อย่าบังหนูเจ๊ อย่าบังหนู เจ๊ถ้าเจ๊จะบังหนูจะตบเจ๊ทั้งมือหนูเลยวะ ได้ไหมเนี่ย มาตรงนี้ตรงนี้ หยุดตรงนี้อย่าถอยหลังมา เป็นงานที่สนุกไหมถามว่าสนุกไหมอย่ากระโดดไม่งั้นมันตบไม่ได้นะเล็กหยุดหยุดกระโดด ฮึบ นี่เห็นไหมทุกคนเป็นงานที่สร้างสรรค์สังสรรค์มากมั้งไม่รู้อะ คือตอนแรกเราอยากตบคนไปตรงนี้ใช่ไหมแต่เรายังไม่มีตัวแทนอะ ก็คือเพื่อนเรานั่นเองนะส่วนฉันเอ๊ะ บักปะเนี่ย บักปะเนี่ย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  ส่งไม่สู้ มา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  นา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 มีเจล นานๆทีมีคนจะมีคนแบบ เอ้า คือเมื่อกี้ฉันน้อยถอยน้อยกันไปเหรอ ฉันไม่รู้นะ ถอยน้อยกันไปอยู่นิ่งๆเจ๊ถ้าอยากโดนตบอะ แล้วอย่ามากวงต้นอันนี้ด้วย ไม่มีใครรับบริการ มาบักและบักและบักและ ไรไฟ ไร ไรไฟ ไร มาทุกคนมีคนใช้โปรฮอป คือเราไม่ได้ซื้อมือตบธรรมดาเว้ยเราซื้อมือตบขั้นเทพอะ เป็นมือตบยักษ์มือตบยักษ์ เอ้า เอาไปเผลอตบอีกแก สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท ได้แล้วมา ใส่ โชว์ต่อหน้าคนเลยมา อ้าว มา โอเค เอ้า เราเล่นได้บ่นี่ คนเริ่มมาเยอะละ แล้วผม อยู่ตรงนี้อย่าถอยมาดิ โอ้ยอย่าถอยมาดิ อย่าถอยอย่า คนจะตบให้เนี่ยโอ้ มา พี่จุตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออโอ้ ใช่ ไป โอ้ my god my god ผมชอบติดร้องเพลงตอนถ่ายคลิป มีคลิปมันแค่10 นาทีเพราะว่าทดลองใหม่ เพราะซื้อใหม่ชัดกว่าเดิมมากค่ะ เอ๊ะ เฮ้ยหนีเลยหนีเลยนะทำไมเครื่องมันคุ้นจังวะ ก็คุ้นๆนะ จะมีใครลองไหมจ๊ะ งั้นพาไม่รับบริการจ๊ะ เราจะไปช่วยคนฝั่งนู้นบ้าง กูกลัวมันแกล้งว่ะมันไม่คุ้นชินกับเราอ่ะ กลัวคนเขาแกล้ง โอ๊ยมาหมูเด้งตรงนี้ตรงนี้ โอเค มาหมูเด้ง ไม่ต้องถอยตามไม่ต้องถอยตามค่ะอยู่ตรงนี้เร็ว อยู่ตรง นี้ ให้มันอย่างนี้หน่อย ปึ๊บ โอ๊ยไอ้แม่จะมาบังทำไมกำลังจะตบเพื่อนแล้ว อยู่นิ่งๆ ตรงนี้ มา ถ้ามันอย่างนี้หน่อย สมกับที่บังหน่อยมีโอ้โห คือ ทำจนมีคนแบบ อยากมาบริการอ่ะ แบบแอดเลยอ่ะ อันนี้ sorry ด้วยนะคะเผื่อไป add อีกแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะ add เผื่อไป add sorry นะคะ มาค่ะมาไหมคะ เฮ้ย เขาคอมโอเคไม่คำค่ะ แต่คัมมี่ค่ะ I'm a Barbie girl in my Barbie world มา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  ตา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 สังคู่ เอ้ย what do you โอ้ก็อยู่นิ่งๆดิ แบบนี้ก็อยู่นิ่งๆไม่ได้ มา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  รู้แล้ว จะให้เบคอนก่อนเนี่ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆได้ปะ ได้ปะ อยู่นิ่งๆค่ะ นิ่งๆเนาะ นิ่งๆ นิ่ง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 ตบ ไปค่ะ นิ่งนะนิ่งนะ โอ้โหกระโดดขนาดนี้ใครจะไปตบได้ไหมเนี่ย เฮ้บ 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 ไปสิคะโอ้ โอ้คนพวกนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรกันเนี่ย รู้ มาอยากบริการใช่ไหม อะไรของมันว่า เอ๊ะ กระโดดวอลฮอสไงให้ ตกลงไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่าถอยมา อย่าถอยอย่าขุดอย่าถอย โอ้ ใครบอกให้ไปตรงนู้นวะนั่น ฉันไม่ผูฉันไม่พาย เออมาอย่างน้อยก็เบคอนคนนี้ก็เชื่อใจเราได้เนาะ เบคอนคนนี้เขาเชื่อใจเราเห็นไหมเขาไปอยู่ตรงนู้นได้อะเป็นไงล่ะ acting ไปหนึ่งทีเบคอนอะเอ๊ะเจอแอดมินว่ะสวยละ เมื่อวานที่เราเพิ่งเล่นไปใช่ไหมมีแอดมินที่เขาแบบ เป็นผู้สร้างแบบนี้แหละมาทักทายเว้ย ว้าวว้าวฉันเป็นคนดีต่อสังคมค่ะ อะไรอะ อะไรอ่านไม่ออก มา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 แม่มาแม่มาแม่หมูเจงอะ เอาไหมเดี๋ยวตบให้เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม ครับ เอาไหม Ew, water. Oh my god. Like actually. อยู่นิ่งๆได้ไหม พวกเนี้ยไอ้พวกนี้อยู่นิ่งๆได้ไหม อยู่นิ่งโอ้ เบอร์เพร์ลเพร์ลคืออะไรอะ เพร์ลคืออะไรเพร์ล อะไรวะ ว้าวฉันตกลงไป อันนี้เขาไม่ใช่เสี่ยงตกลงไปหรือเขากลัวฉันตก เขาเสี่ยงตกลงไปหรือ เขาไม่ได้เสี่ยงตกลงไปหรือเขากลัวฉันที่จะตก โอ้ย ของมันจังวะ ทำไมมันชอบไปของมันจังวะ อาสบ้าดิบิบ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 สกิบิดีดอมดอมดอมยศดิสกิบิดีดอมดอม yes สกิบิดีดอมดอมยศดิเออทำยังไงหน่อย อันนี้เริ่มมองแล้วเริ่มมองแล้วเอ้ยเพื่อนไปได้ไงวะ เริ่มมองแล้ว ไอ้พวกคนนี้เริ่มมองแล้วสกิบิดีดอมดอมดอมโอ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรอันนี้น่าจะกลัวละ น่าจะกลัวแล้วนะน่าจะกลัวแล้วนะ คือไม่พูดดังเวอร์ มีใครมาอีกเนาะ ไอ้นี่วอมาได้ยังไง วอมาได้อย่างไรขอดูก่อนตัวเองเยอะๆเนี่ยโอเคตรงนี้ได้อยู่มั้ง อ่ะไม่ตบอ่ะไม่ตบไม่ตบไม่ตบ โอเคโอเคไม่ตบก็ได้ไม่ตบก็ได้โอเค โอเคค่ะโอเค ฉันไม่ตบฉันไม่ตบจ้ะ ฉันไม่ตบโอ้ย ไม่เชื่อใจอ่ะโหไม่เชื่อใจอ่ะ ไม่เชื่อใจอ่ะฉันว่าตอนแรกฉันว่าจะตบเพื่อนฉัน แต่ฉันตบไม่ทันอ่ะ เพราะฉันไปก่อน มา อย่างนี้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  เป็นทำงานที่ฉันรัก ได้ลูกค้ามากี่คนแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ฮะ อะไร มีอะไร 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 หมายถึงเพื่อนว่ามีอะไรเนี่ยในคนนี้เนี่ยมีอะไร โอเค อยากให้บัตเตอร์อะไรเนี่ย บัตเตอร์อะไรโหล มาหมูเด้ง บัตเตอร์แบร์ นี่ทำไมเขาชอบพิมพ์เด่นกันจังเลยน่าขนลุกเนี่ย เฮ้ยอยู่นิ่งๆไม่อยากโดนตบอ่ะ อย่าถอยมา อย่า ฉันจะตบเพื่อนฉัน ไม่ใช่เพื่อนฉันหรอก อ้าวทำไมไม่ตบผู้หญิงคนนั้นล่ะ ฉันจะตบคนนี้ ฉันไม่ผูก เออ ปึ๊บ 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 เออ ตบเพื่อนแล้ว เพื่อนน่าจะดีใจดู เอ้ยน่าดูทำไมมันดูเหมือนมันแบบ มันดูหนักอ่ะมันดู เอ้ย อันนี้บั๊กอะไรอีกแล้วคะ เอ้ what Oh my god ทำไมเจอโปรเยอะจังไม่รู้ว่าโปรหรือเปล่านะไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะ คืออะไรอ่ะฉันเก็บมือตบให้ก็ได้ อ๋อหน้าเขาหันอยู่ตรงนี้ฉันก็ตกใจฉันก็นึกว่าเขาหันตรงนู้น กบดีดีดำดำ มาหมูเจ้งหมูเจ้ง เฮ้ยคุณใช้บั๊กอะไรหรอ โอ้ my god มาฉันถือมือตบละ อะเอ๊ะ เดินลงไปยังไงให้ตก โอเคนะคะทุกคนแป๊บนึง อิวว้า น่าจะพิมพ์วันนี้มาแน่เลย มาเดี๋ยวฉันตบให้ โอ้ my god ตบหัว เดี๋ยว sorry ก่อน sorry ก่อน sorry แป๊บนึง sorry เขาก่อนนะฮะ Oh my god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  เขาพิมพ์อะไรมาไม่รู้ I'm sorry I'm so sorry. Oh, I'm so sorry. Bro. สัตว์นี่ อย่ามาแย่งกันค่ะ เออวัน มันบอกว่าเขาน่าจะบอกว่าโดนอีกแล้วโอ้ โอ้ รำคาญโอ้ตรงนี้ตรงนี้หน่อยค่ะตรงนี้หน่อยค่ะโบ โบตรงนี้หน่อย โบ โบอยากโดน เอออย่างนั้นแหละเออมันต้องต่อไปไข่คิวต่อไปตรงนี้เนาะ ไม่มีเนาะไม่มีใครอยากโดนตบเนาะ อ๋อลืมไปว่าคนนี้อยากโดนตบ เออ งี้งี้งี้ อย่า เกิดอะไรขึ้นกับชายคนนั้น <laughs> เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เขาออกจากเกมแล้วเหรอ เอ้ว my god มาตรงนี้มาตรงนี้มา สงสัยน่าจะอยากโดนตบมากเลยนะ มา อยากออกช่องคนนี้เผื่อเขาเผื่อได้ออกช่องแน่เลยอะมั้ง What is this? Oh my god! ตอนนี้คือฝนตกหนักมากเลยอะ ฤดูฝนแล้วโอ้คนนี้ อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมาก โอ้ย สั่งซุ้มเมสซิง โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ คือวันนี้วันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ คือเดี๋ยวมีคลิปลงแน่มา ก็เป็นคลิป Grow Garden สำหรับแบบ นกคู่แบบคืนพระจันทร์แดงเนาะคืนพระว้าว บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ